เอาละครับล่าสุดนะครับ ดาราสาวชื่อดังนะครับมารี เบรินเนอร์นะครับนะครับ เรียกว่า เป็นนางเอกก็ก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับการแสดงนะครับก็มีคน รู้จักคนติดตามเยอะนะครับ ล่าสุดนะครับโอ้โห ขับรถนะครับ เจอด่านนะครับตำรวจเรียกให้ลงมาเป่านะครับแต่ก็ไม่ยอมเป่านะครับ หนำซ้ำนะครับคนที่มาด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า อ่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนนะครับก็ลงมาโวยวายบอกรู้จักผู้บังคับบัญชารู้จักบิ๊กตำรวจนะครับอ่าอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเรามาดูข่าวกันเลยดีกว่าเนื้อในกันเลยดีกว่าครับว่า เป็นยังไงนะครับ นะครับรับแจ้งเหตุมีหญิงขับรถเมาสุรานะครับและดูหมิ่น เจ้าพนักงานต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติ บริเวณจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ณ ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับหน้าโชว์รูมรถมอเตอร์เวย์นะครับแขวงวังวังทองหลางนะครับเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โหแถวนั้นไม่ต้องห่วงครับเมื่อก่อนผมอยู่แถวนั้นเนี่ย <laughs> รถยังเยอะ ด่านยังเยอะนะครับแถวนั้นน่ะ ผมนี่ช่ำชองครับแถวนั้นนะครับจากการตรวจสอบว่า ผู้ก่อเหตุคือนางสาวมารีอายุสามสิบสามปีดาราสาวและ นาย นะครับอ่าเป็นเพื่อนนะครับนักธุรกิจชื่อดังส่วนผู้เสียหายคือ จ่าสิบตรีนะอุดมศักดิ์ นะครับผบ.หมู่นะครับสน.วังทองหลางนะครับเจ้าหน้าที่ อ่าผู้เสียหายระบุว่านะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ดังจุดวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับบริเวณ นะครับ อ่าถนนประดิษฐ์ อ่ามนูธรรมนะครับหน้าโชว์รูมมอเตอร์เวย์นะครับนะครับ แขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางนะครับกรุงเทพต่อมานะครับเวลาประมาณตีสามสิบนาทีนะครับวันเดียวกันขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปฏิบัติหน้าที่ ตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่บริเวณที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์อ่ายี่ห้อปอร์เช่สีเขียวนะครับมี อ่าโดยมีนางสาวมาลีนะครับเป็นผู้ขับและ อ่า มีเพื่อนนะครับอ่าโดยสารมาด้วยนะครับด้านข้างแล้วก็มี หญิงไม่ทราบชื่อสกุลจำนวนสองคน อ่าโดยสารมาด้านหลังนะครับผ่านมายังจุดตรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงสัญญาณนะครับให้หยุดรถเพื่อทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่นะครับแต่นางสาวมารีไม่ยอมลงจากรถนะครับจากนั้น นะครับเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะครับได้ลงมาจากรถแล้วก็แจ้งว่ารู้จักกับผู้บังคับบัญชาและแสดงอาการไม่พอใจและได้ต่อว่า ด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้ชี้หน้าและพูดกับ ผู้เสียหายและเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายครั้งในทำนองว่าหยาบคาย มีไอ้ ไอ้เชี่ยมึงคือไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับเป็นสัตว์นะครับ <laughs> มีคนอ่ามีคนมีมารยาทอ่า หมดยกเว้นไอ้ เนี่ย ไอ้ มึงสอนออะไรอะไรเงี้ยเรื่อง ของมึงกวนส้นตีนนะอะไรเงี้ย เอายังไงตัวต่อตัวกูเปล่าอะไรเงี้ย ตรงนี้มันแมนเลยอะไรเงี้ย คือเดี๋ยว นะครับมันต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างว่าเมาเมาแล้วขับนะครับเมาแล้วจะไปด่าเขาอีกนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ แจ้งข้อหาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นว่าไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ